สองเลนนะก็อาจจะทำแบบ ถนนสองเลนมันก็เลยทำให้แบบแออัดนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า ถนนเส้นหนึ่งก็จะวิ่งได้แค่4เลนนะทุกคนดูนะ อันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดพลูนะถัดไปเนี่ยข้ามตึกสองคู่เนี่ยสองแถวไปเนี่ยก็จะเป็นตลาดพลูนะ ก็เป็นตลาดกลางคืนอีกตลาดหนึ่งที่ผมชื่นชอบผมชอบมานั่งชิลๆนะทุกคนนะมันจะเป็นสถานที่แบบให้เรานั่งชิลๆนะทุกคน แบบกินดื่มเล็กๆน้อยๆได้นะทุกคนนะมันน่าจะปิดประมาณเที่ยงคืนนู่นแหละทุกคนเป็นตลาดที่อีกตลาดหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนไป มาเที่ยวดูนะผมว่าผมชื่นชอบมากๆนะโรแมนติกบรรยากาศดีๆมากๆนะทุกคนนี่ครับ รถก็จะเยอะนิดนึงนะ สวัสดีครับพี่เพื่อนตอนนี้ผมก็อยู่แถวเขตท่าพระนะทุกคนนะวันนี้ก็มาให้ดูนะครับบรรยากาศนะวันนี้รู้สึกว่าฝนตกนะทุกคนนะโอ้โหบรรยากาศบอกได้เลยว่าสุดของที่สุดนะครับทุกคนมาดูกันนะครับอันนี้เป็นถนนนะ ถนนตรงนี้ถนนเส้นนี้ก็จะไปได้หลายทิศทางเหมือนกันนะครับเส้นนี้ก็จะไปพระประแดงนะครับเนี่ย พระประแดง มหาไชยก็ไปได้นะครับเส้นพระรามสองก็ไปได้เหมือนกันนะครับนะ ไปได้ส่วนเส้นนี้ก็ไปได้หลายที่เหมือนกันครับผมไปเดอะมอลล์บางแคได้ไป เข้ากรุงเทพได้นะทุกคนกรุงเทพเดอะมอลล์บางแค สวนจตุจักรก็ไปได้เหมือนกันสวนจตุจักรสวนลุมพินี นะครับทุกคน เส้นนี้ก็เป็นอีกถนนเส้นหนึ่งที่ว่ามีคนเยอะมากๆนะทุกคนดูนะบรรยากาศฝนตก นะครับ เขตฝนตกอันนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์นะอยู่ตรงหน้าเดอะมอลล์ท่าพระเลยนะทุกคน อันนี้ผมให้ดูบรรยากาศนะ มองไปบรรยากาศสวยมากนะทุกคนบรรยากาศช่วงนี้นะเป็นช่วงเย็นๆ บรรยากาศแบบบอกได้เลยว่าสวยจริงนะทุกคนอันนี้เป็น ผู้คนกำลังรอรถนะจุดนี้จะเป็นจุดที่แบบรอรถนะทุกคนก็คนก็เยอะนิดนึงนะจุดนี้ ก็ตรงกับ เดอะมอลล์เลยนะทุกคนนี่ อันนี้เขาจะเขียนว่าเดอะมอลล์ท่าพระนะทุกคน ดูนะครับก็จะมีความสวยงามแตกต่างนะ เส้นนี้ก็ ใจหาดได้นึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากผู้คนจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าถนน ตรงนี้จะเป็นถนนสองเลนนะทุกคนนะ เป็นถนนสองเลนนะก็อาจจะทำแบบ ถนนสองเลนมันก็เลยทำให้แบบแออัดนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า ถนนเส้นหนึ่งก็จะวิ่งได้แค่4เลนนะทุกคนดูนะ อันนี้ผมให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆนะประมาณเวลาประมาณสัก5 โมงกว่าๆนะทุกคนบรรยากาศดูนะครับ ดูครับบรรยากาศนะ อันนี้เป็นสะพานนะทุกคนแต่ว่าจะมีดอกไม้นะครับ ประดับบนสะพานแบบสวยงามจริงๆนะทุกคนชาวต่างชาติมาเห็นนักท่องเที่ยวมาเห็นก็อึ้งเหมือนกันนะทุกคน อันนี้แหละเขาเรียกว่าธรรมชาติอยู่ในกลางเมืองนะทุกคน ดูนะครับ อันนี้เป็นดอกไม้นะทุกคนนะสวยงามเลยกำลังออก ดอกออกผลแบบบานสวยงามจริงๆนะทุกคนดูนะครับ อันนี้บรรยากาศ ช่วงเวลา4 โมงกว่าๆจะ5 โมงนะทุกคนนะบรรยากาศก็คลึกครื้นกันอยู่ตรงนี้นะ อันนั้นก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตลาดกลางคืนนะเป็นตลาดเล็กๆนะทุกคนสามารถเดิน กินเที่ยวได้อยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ถัดไปอีกก็จะเป็นตลาดพลูนะครับพี่เพื่อนๆนะ ตลาดพลูก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆนะเป็น มันจะมีรางรถไฟด้วยนะทุกคนเป็นรางรถไฟ จะมีรถไฟวิ่งด้วยนะเป็นตลาดพลูเนาะ ก็จะมีวางรถไฟเล่นนะครับทุกคนโอ้ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดพลูนะถัดไปเนี่ยข้ามตึกสองคู่เนี่ยสองแถวไปเนี่ยก็จะเป็นตลาดพลูนะ ก็เป็นตลาดกลางคืนอีกตลาดหนึ่งที่ผมชื่นชอบผมชอบมานั่งชิลๆนะทุกคนนะมันจะเป็นสถานที่แบบให้เรานั่งชิลๆนะทุกคน แบบกินดื่มเล็กๆน้อยๆได้นะทุกคนนะมันน่าจะปิดประมาณเที่ยงคืนนู่นแหละทุกคนเป็นตลาดที่อีกตลาดหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนไป มาเที่ยวดูนะผมว่าผมชื่นชอบมากๆนะโรแมนติกบรรยากาศดีๆมากๆนะทุกคนนี่ครับ รถก็จะเยอะนิดนึงนะ รถก็จะเยอะนิดนึงนะจุดนี้เพราะว่ามันเป็นถนนสองเส้นนะ ถนนก็คือสวนกันนะเป็นถนนสองเลนเนาะ สองเลน ถนนสองเส้น นะทุกคนก็นี่บรรยากาศนะครับดูนะครับ บอกได้เลยครับเมืองไทยสุดยอดจริงๆครับบรรยากาศนะ นี่ท่าพระเดอะมอลล์ท่าพระนะพี่เพื่อนนะ ใครไกลไปไกลมาเส้นนี้ก็ลองมาเล่นมาเที่ยวดูนะครับมาชมบรรยากาศดูบรรยากาศเย็นๆตอนเย็นอย่างนี้ บอกได้เลยว่าสุดของที่สุดนะครับสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับเมืองไทยดูนะอันนี้ก็เป็นต้นดอกไม้ที่ประดับไว้บนสะพานนะทุกคน ดูนะครับสอง อยู่บนสะพานกันอย่างนี้นะครับทุกคน อันนี้เป็นสะพานทางเดินนะ เลยก็คงไม่มีอะไรมากมายนะ ดูนะครับนี่ ดูนะครับความสวยงามของเมืองไทยนะ นี่แหละครับเมืองไทยใครบอกว่าไม่เจริญผมไม่เชื่อครับผมว่าผมอยู่เมืองไทยมา6 ปีเนาะผมได้เห็นอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างมากๆนะทุกคน บอกได้เลยว่าแต่ว่าผมเพิ่งมาเที่ยวจริงๆจังได้ประมาณ5 เดือนนะทุกคนก็คือแบบเที่ยวแล้วก็เปิดโลกใหม่นะเปิดโลกใหม่นะทุกคนนะ นี่ครับผมดูนะนี่ น้องๆ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตลาดนะ เป็นร้านนั่งชิลนะพี่นะนี่ จะเป็นร้านนั่งชิลอย่างนี้เลยนะ ตกเย็นๆนี่คนเยอะมากบอกได้เลยว่าเพราะว่าจุดนี้นี่เป็นจุดหนึ่งที่ว่ามี โรงแรมหรือว่าตึกอาคารเยอะมากนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วพอตกดึกๆนี่คนจะเยอะ คนก็จะมานั่งกินตรงนี้กันแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับหน้าฝนก็คนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ส่วนถัดไปก็อย่างที่บอกเลยสุดไปนู่นเป็นตลาดพลูนะตลาดพลูก็ตกเย็นๆเนี่ยคนจะเยอะหน่อย อย่างที่ผมบอกนะจุดนี้มันเป็นจุดที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นบริษัทก็เยอะไม่ว่าจะเป็น โรงแรมหรือว่าตึกอาคารค่อนข้างที่จะเยอะมากนะผู้คนก็เลยจะเยอะนิดนึงนะทุกคน ดูนะบรรยากาศนะครับอันนี้คือ อยู่ที่เมืองไทยนะ บรรยากาศเมืองไทยนะทุกคน บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกทุกคนก็พาทุกคนมาดูแล้วก็ ถ่ายบรรยากาศให้หลายๆคนได้ดูบรรยากาศนะ อยู่ที่เมืองไทย ตอนนี้ นี่นะครับบรรยากาศนะ บอกได้เลยอันนี้ คือนี่อันนี้ตลาดนะ อันนี้เป็นตลาดนะดูนะตลาดเดินเล่นนะเขาเขียนว่าตลาดเดินเล่นนะทุกคน ตลาดเดินเล่นดูนะความสวยงามนะบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะทุกคน โอ้ลองมาเที่ยวดูได้เลยนะ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเอาน้ำรีดน้ำออกนะทุกคนเพราะว่าฝนมันตกนะ เนื่องจากฝนตกนะ ตกกลางคืนจะสวยนะเพราะว่าเขาจะเปิดไฟตรงนี้นะ ไฟก็จะเปิดทำการนะทุกคนบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะดูนะครับ อันนี้เป็นศาลารอรถเมล์นะทุกคน ศาลารอรถเมล์นะตรงกันข้ามนะ บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ดูบรรยากาศของเมืองไทย บอกได้เลยว่าอันนี้ก็เป็นจุดรอรถ นะ จุดรอรถนะ สามารถรอรถตรงนี้ได้นะ ดูนะครับบรรยากาศนะ รอรถรออะไรได้นี่ สะดวกสบายครับผมนี่ ของกินเยอะแยะมากมายแล้วก็มีนี่ข้างในก็จะเป็นตลาดนะข้างในจะเป็นตลาด ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งหรืออะไรเยอะแยะมากมายเลยข้างในนะผมเคยเข้าไปกินข้าวอยู่ข้างในนะทุกคน แต่วันนี้ก็คงไม่พาทุกคนเข้าไปนะครับ แต่ว่าข้างในเป็นตลาดถ้าคนไหนมาอาจจะยังไม่รู้นะเพราะว่าข้างหน้ามันจะเป็นขายพวกมือถือต่างๆไม่ว่าจะขายเขตโทรศัพท์แล้วก็จะมีตลาดเดินเล่นเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าข้างในจะเป็นตลาดใหญ่เลย มีของกินเยอะมากผมเคยเข้าไปรอบหนึ่งแล้วนะ ทุกคน ดูนะครับ อันนี้คือ นี่ครับผมทุกคน เอาทุกคนก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะทุกคนนะ ก็ถ่ายให้ทุกคนดูนะ ช่วงเย็นๆนะ ว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ บรรยากาศบอกได้เลยว่าดี บรรยากาศดีมากนะทุกคน คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะทุกคน ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับทุกคน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย